แบบสอง พลังของเลขศูนย์ศูนย์ที่ไม่ใช่ศูนย์ เวลาเราพูดถึงตัวเลข หลายคนจะนึกถึง หนึ่งถึงเก้า เป็นอันดับแรก แต่มีอยู่หนึ่งเลขที่มักถูกมองข้าม เลขที่ใครหลายคนคิดว่า มันไม่มีค่าอะไรเลย แต่ในสายตาของนักเลขศาสตร์ เลขนี้คือพลังงานที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และคือความลับที่หลายคนไม่รู้ว่ามันส่งผลกับชีวิตเรา เลขนั้นคือเลขศูนย์ เลขศูนย์คืออะไรในเชิงพลังงาน เลขศูนย์ไม่ใช่เลขที่ไม่มีอย่างที่เราคิด แต่จริงๆแล้ว มันคือพลังงานของทุกสิ่งที่ยังไม่ปรากฏ คือพลังแห่งความว่าง ที่พร้อมจะสร้างสรรค์ ถ้าจักรวาลเริ่มต้นจากความว่าง เลขศูนย์ก็คือสิ่งนั้น มันไม่ใช่สูญญากาศ แต่มันคือศักยภาพมหาศาล ที่รอการจุดประกาย เลขศูนย์สะท้อนจิตของผู้ใช้ ความพิเศษของเลขศูนย์ เลขศูนย์ไม่ใช่เลขที่มีพลังในตัวเอง แต่มันขยายพลังของคนที่ใช้ ถ้าใจเรามั่นคง เลขศูนย์จะช่วยขยายความสงบความลึกความนิ่ง แต่ถ้าใจเรายังวุ่นวายยังสั่นไหว เลขศูนย์จะขยายสิ่งนั้นออกมาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น พูดง่ายๆคือ เลขศูนย์เป็นกระจก ที่สะท้อนทุกอย่างในใจของเรา เลขศูนย์ใช้ยากและควบคุมยาก เลขศูนย์เป็นหนึ่งในเลขที่ใช้ยากที่สุด เพราะมันไม่ตอบสนองแบบตรงไปตรงมา มันไม่เหมือนเลขห้าที่ให้สติ หรือเลขหกที่ให้เสน่ห์ แต่เลขศูนย์ทำหน้าที่เหมือนกระจกเงา ถ้าใช้ถูกคนถูกจังหวะ เลขศูนย์จะปลุกพลังลึกในตัวคุณ ดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาอย่างน่าทึ่ง แต่ถ้าใช้ผิดมือผิดเวลา มันจะขยายความกลัว ความฟุ้งซ่าน ความไม่มั่นใจ จนชีวิตเหมือนยืนอยู่บนหมอกหนาทึบที่หาทางออกไม่เจอ ข้อควรระวังในการใช้เลขศูนย์ หนึ่ง ถ้าจิตคุณไม่นิ่งจริง ไม่ควรมีหลายตัวติดกัน เพราะมันจะทำให้ชีวิตไร้ทิศทาง เหมือนลอยอยู่กลางทะเลโดยไม่มีเข็มทิศ สอง ไม่เหมาะกับคนที่ยังไม่มั่นคงในจิตใจ เพราะเลขศูนย์จะทำให้คนคนนั้น ยิ่งจมอยู่กับความคิด ความกลัว และความกังวล จนยากจะดึงตัวเองขึ้นมาได้ สาม เลขศูนย์ขยายไม่ได้เสริม ถ้ามันอยู่กับพลังที่เหมาะสม มันจะขยายสิ่งนั้นให้เด่นชัด แต่ถ้ามันอยู่กับพลังที่ตึงเครียดหรือไม่สมดุล มันจะขยายแรงกระแทกและความวุ่นวายออกมาอย่างรวดเร็ว ใครเหมาะกับเลขศูนย์ เลขศูนย์เหมาะกับคนที่ฝึกจิต หรือมีความนิ่งภายในมากพอ เพราะพลังงานของเลขศูนย์ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันดึงให้เรามองลึกเข้ามาข้างใน เลขศูนย์ในเบอร์โทรศัพท์ ในศาสตร์ตัวเลข เลขศูนย์เปรียบเหมือนสนามพลังกลาง ที่ไม่มีทิศ แต่มีแรงหมุนมหาศาล ในเบอร์โทรศัพท์ เลขศูนย์จะไม่ส่งพลังใดๆออกมา แต่มันจะขยายพลังของเลขข้างเคียง เพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้เลขศูนย์ในเบอร์ ต้องออกแบบอย่างระมัดระวัง และต้องดูพื้นฐานจิตของผู้ใช้เป็นหลัก สรุปเลขศูนย์คือครูผู้เงียบงัน เลขศูนย์ไม่ใช่ผู้ผลักดัน แต่มันคือผู้เปิดพื้นที่ให้เราค้นพบตัวเอง มันไม่พูดไม่แสดงออก แต่มันทำให้เราได้ยินเสียงลึกๆในใจของเราเอง ถ้าใครควบคุมจิตได้ เลขศูนย์จะกลายเป็นครู แต่ถ้าใครยังไม่รู้จักตัวเอง เลขศูนย์จะกลายเป็นพายุที่พัดใจให้หลงทาง ถ้าคุณรู้สึกเชื่อมกับเลขศูนย์ หรือสงสัยว่าเลขนี้ส่งผลกับคุณหรือไม่ ฝากติดตามช่อง AstroFin มิติมหัศจรรย์ ซีรีส์พลังตัวเลข เพราะทุก อี พี ที่จะตามมา เราจะพาคุณไปลึกขึ้นลึกขึ้น จนคุณเข้าใจตัวเลข ในแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ตัวเลขไม่ได้แค่กำหนดโชคชะตา แต่บางครั้งยังเปิดเผยสิ่งที่เราละเลยมาทั้งชีวิต ด้วยความปรารถนาดี จากนักเลขศาสตร์ ผู้เฝ้าสังเกตโลกผ่านตัวเลข เจอกันใน อี พี สาม ค่ะ เลขตัวต่อไป จะมีพลังเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างไร อย่าพลาดนะคะ และเมื่อเรามองลึกลงไปในตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในชีวิต เราจะเห็นถึงความลึกลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เราจะพบกับพลังที่รออยู่ภายในเรา แต่เพียงแค่เรารู้จักวิธีการเปิดมันออกมา ทุกการเดินทางที่เราทำ ทุกสิ่งที่เราคิด ทุกๆความฝันที่เราเฝ้ารอ ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นจากการทำความเข้าใจในตัวเอง และสิ่งที่ลึกที่สุดในตัวเรา อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเลข หากคุณรู้สึกเชื่อมต่อกับตัวเลข หรือสงสัยว่ามันส่งผลต่อชีวิตคุณแค่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง AstroFin นะคะ ในซีรีส์พลังตัวเลข เพราะในทุกๆ อี พี ที่จะตามมา เราจะพาคุณไปค้นพบลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผ่านตัวเลขที่ซ่อนพลังมหาศาลอยู่ในตัว ตัวเลขไม่ใช่แค่สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มันคือสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น และบางครั้งตัวเลขเหล่านี้อาจเปิดเผยสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับตัวคุณเอง ขอให้คุณจดจำไว้เสมอว่าทุกตัวเลขในชีวิตล้วนมีพลังที่คอยสนับสนุนเราผ่านทางต่างๆ ถ้าคุณเข้าใจพลังนี้คุณจะสามารถใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ
Light to dark, it turns with ease. The absence where the soul finds peace.
No weight to burden, no chains to bind. Zero lives beyond the mind. Hold its hand, let it consume. A paradox within the loom. Empty yet full, vast yet small. Zero's the answer to it all. Round and smooth, the story untold. The center of it all yet cold. The mystery that shapes the flow. Life and meaning from a zero. Spinning tales through endless skies. Nothing paved where hope survives. Infinite worlds to softly show. Zero stands, yet we don't know. Spinning tales through endless skies. Nothing paved where hope survives. Infinite worlds to softly show. Zero stands, yet we don't know. Life and meaning from a zero. Light and meaning from a zero.